ใกล้ถึงหรือยังคุณ
ขับดีๆหน่อยสิ
คุณก็อย่าทำตาแบบนั้นใส่ผมสิ อีกนานไหม
ไม่ จอด บ้านหลังนี้แหละ
บ้านใครเนี่ย
มึงเก่งมากนักใช่ไหมมึงเก่งมากใช่ไหม
สองคนนั้นมันพรากชีวิตไปจากฉัน ฉันจะไม่มีวันให้อภัยพวกมัน
คือ ผมว่าคุณอย่าไปเครียดแค้นอาฆาตพวกเขานักเลย ผมเชื่อว่าเวรกรรมมันมีจริงนะ ใครทำอะไรสุดท้ายก็ต้องได้รับผลกรรมนั้นอยู่ดีแหละ
มัวแต่รอ แล้วมันจะทันใจอะไรล่ะ ฉันแกล้งหลอกหลอนจนพวกมันแทบจะเป็นบ้า ต่อไป ฉันจะเอาชีวิตพวกมัน
ผมว่าเรา กลับกันเถอะเนาะเดี๋ยวฝนจะตกแล้วอะ
หลังจากนั้น พวกมันก็พาฉันไปที่นั่น
เรา กลับกันก่อนเถอะนะ ผมสัญญาว่าผมจะหาหลักฐานมามัดตัวฆาตกรสองคนนั้นให้ได้
คุณสัญญาแล้วนะ
ผมสัญญา
BUGABOO อินเตอร์